เอาไข่ okay, ไปซ่อนซ่อนแบบมิดชิดมาก ซ่อนไข่ล้านๆกันนี่ไม่น่าจะเรียกว่าซ่อนไขน่นะน่าจะทิ้งเรียรากทิ้งไข่เรียรากไม่มีที่จะซ่อนแล้วแนนซี่ทำไ้เยอะเกินนะคะมีทุกซอกทุกมุม <c oughs> เตรียมตัวหาไข่กันละหลานฉันซิซี่ go let me go let me go egg where's egg go get it go get it hurry up hurry up นี่ตัวซิซีิซี่ on the f l o o u t of floor go l e basket basket s m m u a ป่ะเอะดรนถูะดูถูกทุกคนก็เก็บไข่กันถุงเบิ้มเลยนะ <laughs> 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 you Crack to the grandpa Elsa, Elsa Elsa, Elsa are you happy? <laughs> แกะไข่ได้ตังกันไปคนละสี่ห้าเหรียญสิบเหรียญซีซีได้ไปสิบเหรียญนะคะนางลคกี้นี่แหละทุกคนวันอีสเตอร์วันอาทิตย์นะวันอีสเตอร์แฮปปี้อีสเตอร์